บ้านหลังนี้เหรอ
ใช่ครับบ้านหลังนี้แหละ มีคนหายไปหลายรายแล้วครับแต่ว่ายังไม่เจอผู้ก่อเหตุเลยนะครับ
อ๋อ พวกคุณคือ
อ๋อ เราคือผู้เช่าใหม่อะค่ะ แล้วคุณคือ
อ๋อผมมาทำความสะอาดครับ
อืม
ดึกขนาดนี้แล้วยังทำความสะอาดอยู่เลยเหรอครับ
ครับ
ค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับช่วงนี้
ครับเพื่อความอยู่รอดครับ
อืม แล้วถังขยะนี่คือ
อ๋อผมกำลังจะเอาไปทิ้งครับ
อืม
เอ่อ คุณครับ
เอ้ยปล่อยผมเอ้ย
คือผมให้คุณเอาทิชชู่ให้อะคุณเป็นอะไรเนี่ย
เปล่านี่ปล่อยผม
อยู่เฉยๆ
ปล่อย
มันมันยัดฉันใส่ถังขยะ มันจะส่งฉันให้ใครก็ไม่รู้
ผู้หญิงที่หายไปทั้งหมดในบ้านหลังนี้ เป็นฝีมือของนายใช่ไหม
ตอบมาดิวะ
นายทำร้ายคนอื่นทำไมอ่ะ
<laughs> ทำไมอะเหรอ ก็พวกผู้หญิงอะมันชอบดูถูกคนไม่เอาไหนแบบฉันอยู่แล้วนี่ พวกผู้หญิงเฮงซวย ฉันมีกุญแจหมดทุกห้องเลย ฉันไม่ชอบผู้หญิงคนไหนฉันแค่เก็บมันไปให้คนอื่นเลยย้ำต่อ
แกนี่มันโรคจิตชัด
ชาชั่ว ได้ค่ะ เตรียมใจหน่อยละกัน เพราะคนชั่วๆอย่างนายอะ ฉันไม่ปล่อยไว้หรอก
ๆอยู่เฉยดิวะ
อยู่เฉยๆ
เหงานะเราอะตัวเล็ก สปราย
แก
เก่งวะ